ขอฝากกายฝากใจฝากความฝัน ขอฝากวันฝากคืนชื่นสดใส ขอฝากชื่อโรจนภัทรไว้ในใจ ฝากเอาไว้ในใจท่านนิรันดรยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ผมและทีมงานโรจนภัทรนะครับรู้สึกดีใจ ที่ได้เดินทางมาพบปะพี่น้อง ชาวใต้ของเราโดยเฉพาะพี่น้องทางหาดใหญ่นะครับเราเริ่มต้นเดินทางโรจนภัทรสัญจร ตั้งแต่วันที่สิบเก้าเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยเริ่มต้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ขึ้นไปทางเหนือนะครับ จังหวัดน่าน จังหวัดเชียงราย ลงมาเชียงใหม่ ลงมาพิษณุโลก ลงมาอยุธยา ไปภาคตะวันออกที่จันทบุรี เคลื่อนมาที่พัทยา เคลื่อนมาที่สมุทรสาครมาราชบุรี และ นนทบุรี วันที่สามเดินทางเมื่อวานนี้ทั้งวัน ออกจากนนทบุรี หนึ่งโมงเจ็ดนาฬิกาถึงหาดใหญ่หนึ่งทุ่ม ดีใจที่ในวันนี้ที่ได้มาเจอท่านมากันหลายคนใช่ไหมใช่ มานี่รู้สึกยังไง ดีใจไหม ดีใจที่เรายังมีลมหายใจอยู่ใช่ไม่ใช่ เออยังมีชีวิตอยู่ยังมีความใฝ่ฝันยังมีความมุ่งมั่นอยู่ใช่ไม่ใช่ เออหรือหมดไฟแล้ว ไหนใครหมดไฟแล้วครับ ตอนแรกๆไฟก็ลุกดีอยู่นะ เออ แต่พอสักพักหนึ่งห่างๆกันไปเหมือนกับว่าเออไฟมันจะดับแล้วจะมอดแล้วประมาณนี้ ผมเดินทางไปทั่วประเทศนะครับเกือบจะครบทริปแล้ว พรุ่งนี้ก็ที่พัทลุง นครวันถัดไปนะครับสุราษฎร์แล้วก็จะไปที่นครราชสีมาก็จบ ทั่วประเทศเลย นี่คือสิ่งที่เราตั้งใจไว้ว่าจะทำ บางทีสถานการณ์บางอย่างหรืองานบางอย่างนี้จะทำได้ต้องรอข้อมูลรอความพร้อมอยู่ใช่ไม่ใช่ เราก็ได้ทำแล้วนะครับได้ทำแล้วได้ได้สื่อสาร บางสิ่งบางอย่างกับสมาชิกว่าเรา มีพันธกิจ มีสิ่งที่จะสนับสนุนเกื้อกูลพี่น้องเราอย่างไรบ้างในฐานะที่เราเป็นบริษัท เราได้มีโอกาสรับทราบ ข้อมูลรับทราบปัญหาของสมาชิกจากทั่วประเทศเลย ผมมาหาดใหญ่วันนี้ผมมีข้อมูลไหมครับ ผมจะมีข้อมูลอีกผมจะได้รับทราบทราบข้อมูลอีกว่า ปัญหาของท่านคืออะไรความต้องการของท่านคืออะไร เราจะนำไปสู่ บอร์ดบริหารเพื่อพิจารณาและก็แก้ไขปัญหาสนับสนุนเกื้อกูลท่านนะครับเราตั้งใจเต็มที่นะครับถามว่าเหนื่อยไหม ท่านคิดว่าผมเหนื่อยไหมครับ ผิดถนัดครับ เพราะผมชอบอย่างนี้ คือในใจนี่มีแต่เครือข่าย ถามว่าอาชีพครูดีไหม สุดยอด มีวันนี้ได้ก็เพราะเป็นครู แต่ว่ามันจะสุดยอดกว่านั้นก็คือเราไม่ต้องเป็นครูจนกระทั่งจนกระทั่งถึงหกสิบปีใช่ไม่ใช่ เออเราก็มีสิทธิ์นั้นแล้วคือผมเอารับบำนาญแล้ว อายุราชการยี่สิบเจ็ดปีห้าเดือนลาออกมาแล้วสองปีเต็มตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมห้าสาม ได้นำ ความฝันที่มีแรงบันดาลใจอยู่นี้ไปสู่การปฏิบัติ อยากทำอย่างนี้มานานแล้ว นะครับถ้าเป็นสมาชิกก็ขอให้ได้มีโอกาสนั่งเครื่องบินไป บรรยายทั่วประเทศไทย อยากทำ อยากพาครอบครัวไปเที่ยวไปบรรยายด้วยสมมติว่านั่งรถไปใช่ไหม เจอวิวสวยๆข้างทางเจอร้านอาหารที่อร่อยนี่คงมีความสุข วันนี้ได้ทำแล้วยังครับ ได้ทำแล้วผมได้ทำแล้ว ตอบโจทย์ตัวเองได้ อยากให้พี่น้องเรามีโอกาสทำตรงนั้น ท่านอยากทำไหมครับ อยากทำวันที่ตัวเองมีพลังที่จะทำได้มีความรู้ความสามารถเรามีไหม ผมเชื่อมั่นโอเคร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อมั่นแน่นอนว่าท่านมีความรู้ ท่านมีความสามารถท่านมีแรงบันดาลใจ ผ่านอุปสรรคมากมายมาแล้วเพียงแต่ว่าณตอนนี้ ความฝันของเราน่ะมันยังชัดอยู่ไหม มันท้อไปไหม อุปสรรคและปัญหาที่เราเจออยู่นี่ มันลิดรอนพละกำลังตัด ตัดกำลังเราไป เราต้องลดความฝันมาหรือไม่หรือยังฝันบรรเจิดอยู่ ภาพความฝันยังชัดเจนหรือไม่ ท่านที่รักครับบริษัทขายตรงนี่มีมากไหมในประเทศไทย บริษัทเครือข่ายมีมากไหม มากเรามีเพื่อนในบริษัทเครือข่ายขายตรงนี้แปดร้อยกว่าบริษัท ที่สคบรับรอง ทีนี้ท่านจะเลือกใครเรื่องของท่าน แต่ถ้าท่านเลือกโรจนภัทรนี่ยุ่งไหมครับ ยุ่ง ไม่ยุ่งยังไงถ้าท่านไม่เลือกเราเราสบายไหมครับ เราก็สบายเราก็ลันล้ากลับ ไม่มีเพื่อนแล้วเนี่ย ใช่ใช่ แต่ถ้าท่านเลือกผมเลือกโรจนภัทร ผมยุ่งไหม ผมก็มาตอบโจทย์ แต่ก่อนที่เราเจอกันจำได้ไหมครั้งแรกๆเราอยากได้เก้าอี้นั่งใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ วันนี้ท่านมีเก้าอี้นั่งไหมมีแอร์เย็นไหมเออ มีสินค้าที่หลากหลายที่พร้อมจะทำการตลาดไหมมีระบบที่ดีไหมจ่ายค่าคอมมิชชั่นตรงไหมผู้บริหารเข้าใจสมาชิกไหมมันเข้าใจเรื่องเครือข่ายไหม มันมีประสบการณ์ไหม มันตั้งใจมุ่งมั่นทุ่มเทเพื่อทำงานเพื่อเราไหมหรือไม่เห็นหัวเรานั่งกดแต่เครื่องคิดเลขอยู่สำนักงานเอาไหมแบบนั้น มาก็มาสร้างภาพมาโม้เข้าไว้มาโกหก มาครอบงำทำให้หลงเชื่อเพื่อตบทรัพย์ต้องการเพื่อนอย่างนั้นไหม ไม่เอาแบบนี้ ไม่เอาแบบไหนล่ะ ตกลงว่าไม่มีเลยใช่ไหมนี่ ใช่ไม่ใช่ วิเคราะห์ดูนะครับ ท่านที่รักครับมันมีมากมายเลย เพียงแต่ว่าตอนนี้ พี่น้องเรานี่ มี ปัญญาที่จะวิเคราะห์แยกแยะแค่ไหน ผมอยากให้ท่าน ไม่ใช่ความรู้นะครับ อยากให้ท่านมีปัญญาที่แท้จริงที่สามารถแยกแยะได้ สมมติว่าพวกเราทุกคนที่มาในวันนี้ ให้อายุไปเลยนะครับ หนึ่งร้อยปีเต็ม ถามว่าณตอนนี้ท่านเหลือเวลาอีกกี่ปีครับ บางท่านเหลือไม่ถึงห้าสิบใช่ไม่ใช่ เออ ยอมรับตรงนี้นะวันนี้พูดแต่ความจริงนะครับ เราจะพูดแต่ความจริงเอาเรื่องจริงมาพูดกันต้องยอมรับตรงนี้ให้ได้ ไม่ถึงห้าสิบปีก็มีใช่ไม่ใช่ และยังจะหลั่นล้าอีก ไปดูตรงโน้นไปดูตรงนี้ไปได้ไหมครับ ได้ ผมอยากให้ท่านไปวันหนึ่งสองบริษัทจะได้เป็นผู้เชี่ยวชาญ จะเป็นผู้ชำนาญ จะได้เห็นว่าธาตุแท้แล้วเครือข่ายมันเป็นยังไง บริษัทไหนมันเป็นยังไงบ้าง มันเป็นเพื่อนเราที่แท้จริงได้ไหมหรือเราไปคบเขาแล้วเออ มันมีความสุข ไปคบเขาแล้วมีความเจริญรุ่งเรืองไปคบเขาแล้ว หนัก ยิ่งกว่าเดิมชีวิตมีแต่แย่ลงแย่ลงท่านก็จะได้เห็น แต่ผมเชื่อมั่นนะว่าที่นี่ เราเคยตกลงกันไว้ใช่ไหม เข้ามาที่นี่ท่านจะปลอดภัยและอบอุ่นใช่ไม่ใช่ เออ อยากสมัครเท่าไหร่เรื่องของคุณ ไม่อยากสมัครก็ไม่เป็นไรไม่ซื้อสินค้าก็ไม่เป็นไรใช่ไม่ใช่ไม่เคยว่าอะไรกันเลย ไม่ต้องมาล้อมกรอบกัน ให้สิทธิ์เต็มที่ ถ้าอยากทำถ้าอยากประสบความเจริญรุ่งเรืองท่านก็ทำมากๆสิครับ ทำมากก็ได้มากทำน้อยก็ได้ ทำมั่งก็ได้ ไม่ทำมั่งก็ได้ เออ ก็เป็นธรรมชาติดี ท่านสามารถเลือกความสำเร็จได้ใช่ไหม เลือกระดับของมันได้ ผมไม่เชื่อ ว่าคนที่ไม่มีคุณงามความดีมันจะเจริญรุ่งเรืองได้ท่านที่รักอย่าเสียเวลาเลย ถ้าท่านวิเคราะห์แยกแยะได้และลงมือทำทันทีนะครับเลือกเพื่อน เพื่อนถ้าเป็นแล้วเนี่ยรักษายากไหมครับ เราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะครับเราจะเป็นเพื่อนร่วมทางที่ดีต่อกันผมเชื่อมั่นว่า ท่าน และก็โรจนภัทร คือบุคคลเผ่าพันธุ์เดียวกัน เชื่อมั่นในงานที่เราทำว่ามีคุณค่าสามารถเปลี่ยนแปลงตอบโจทย์ชีวิตได้ มีสินค้าที่ดี และก็ราคาถูก มีระบบ ที่จะนำพาเราไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้ท่านที่รักครับโรจนโรจนภัทรณวันนี้เป็นเหมือนกับเครื่องบินโดยสารลำใหญ่ โบอิ้งเจ็ดอะไรนะครับ เจ็ดสี่เจ็ดใช่ไม่ใช่ไอ้ที่ลำใหญ่ๆอ่ะของการบินไทยนะเจ็ดร้อยที่นั่งห้าร้อยที่นั่ง กำลัง พุ่ง ออกจากรันเวย์ แล้วก็ไต่ระดับขึ้นไป นะครับ หมื่นฟุตสองหมื่นฟุต เพื่อ นำพาพี่น้องนักธุรกิจของโรจนภัทรไปสู่เป้าหมายสุดท้ายของชีวิตคืออะไรทราบไหมครับ คือความสุข ความสุขคืออะไร การเติมเต็มระบบนิเวศของชีวิตให้สมบูรณ์ทั้งด้านการเงินการงานครอบครัวและส่วนตัว เติมให้เต็ม อยากได้เงินมีเงินอยากได้งานมีงานที่สมเกียรติ อยากได้ครอบครัวที่อบอุ่น อยากได้ส่วนตัวที่เป็นส่วนตัวจริงๆโรจนภัทรจัดให้ได้ไหมครับ จัดให้ หนทางแห่งความสุข ความสุขรออยู่ ถามว่าความสุขนี่ยากไหม มันต้องใช้เวลานานแค่ไหนถ้าเป็นธุรกิจอื่นเขาบอกว่ายังไงครับ สองปีถึงห้าปีใช่ไม่ใช่พี่ยักษ์ใหญ่ของเราพี่อะไรครับพี่เอเขาบอกว่าสองถึงห้าปีใช่ไม่ใช่ เออพี่แซดเขาบอกว่าสองถึงห้าปีประมาณนี้แต่ที่โรจนภัทร ผมว่าไม่เกินสองปีดีกว่ามั้ง เอาไม่เอา เป็นไปได้ไหมสองปีเออมีพี่น้องมีตัวอย่างให้เห็นแล้วที่นี่มีในหัว ที่เจริญรุ่งเรืองในระดับหนึ่งแล้ว มีรายได้เดือน